สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2568 อันนี้ก็คันแรกนะคะ เป็นเขียวทหารนี่นะคะ ก็จะเป็นจะส่งลูกค้าจังหวัดลพบุรี ขับ 4 นะคะ เป็นเครื่องลูกค้า นะคะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้มารีวิวคร่าวๆให้ลูกค้า เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจอยากสั่งจองคันไหนก็แคปรูปนะคะ มาให้ทางร้านได้ คันสีแดงนะคะ เป็นจัดส่งลูกค้าสุรินทร์ นะคะ สุรินทร์กระบะไม้ สวยๆนะคะ รุ่น A ทั้งหมดนะคะ รุ่น A ทั้งหมด นะคะ สวยๆกระบะเปิดได้3ด้าน อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นหลังคา แบบนี้นะคะ นี่นะคะ รูปทรงประมาณนี้เลย แถมเบาะแถมแบตให้นะคะ จะเป็นประมาณนี้
ต่อลายจากข้างหน้ากระจัง
สวยเลย คันสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นจะส่งลูกค้าจังหวัดตากนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งเฉพาะหัวคัสซีนะคะ ลูกค้าเอาไปทำกระบะไม้เอง รูปทรงก็จะประมาณนี้เลย แถมเบรกมือให้ เป็นโครงบิ๊กเอ็มนะคะ นี่ รูปทรงก็ประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดอยากได้แบบไหนก็โทรมาสอบถามได้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นหัวคัสซี นะคะ คันนั้นก็จะเป็นกระบะเปิดได้3ด้านหมด วันนี้ก็มารีวิว ช่วงเย็นนะคะ ไวๆเลย เผื่อลูกค้าท่านใด สนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ ร้านนะคะ อยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะส.เพิ่มพูนยานยนต์หรือส.เพิ่มพูนรถอีแตนพิจิตร โดยรวมก็ประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถาม ได้ นะคะ โอเคค่ะ